ศาลาสองหลังนี้ก็เป็นศาลา ดั้งเดิมที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ด้านคู่หน้าของพระมหาเจดีย์ศรีราชการอย่างตัวอย่างศาลาเนี้ย นะครับ เป็นเรื่องราวหลายเรื่องด้วยกัน ถ้าด้านบนก็เกี่ยวกับอดีตชาติเนาะที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ
เนี่ย
550 ชาติ
ด้านนี้ก็มีจิตรกรรม
นะ ส่วนอันนี้เนี่ยที่เป็นฉากใหญ่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเทวดา ที่เรามักจะพูดว่าตอนเราเป็นเด็กทารกต่างๆเนี่ยเราจะมีเทวดาประจำตัวเด็ก
ครับ
ที่เราเรียกว่าแม่ซื้อ แม่ซื้อทำความเข้าใจง่าย ๆ คือเป็น เทวดาที่พระอิศวรเนี่ยส่งมาจากสวรรค์มาดูแลเด็ก ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเด็กเจ็บไข้ได้ป่วย พูดคนเดียวอะไรคนโบราณบอกว่าคุยกับแม่ซื้อเล่นกับแม่ซื้อ หรือแม้กระทั่งเรายังมาแซวเพื่อนเราใช่ไหมเล่นกับแม่ซื้อคุยกับแม่ซื้อหรือเปล่าว่าเองอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำมาเขียนเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาก็ผูกเข้ากับตำรับตำรายา เขาบอกว่าเด็กที่เกิดในวันนั้นๆข้างขึ้นข้างแรมต่างๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์มาเนี่ย ก็จะปรากฏโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อยู่ด้านล่างเนี่ยเช่นโรคในสมัยฟางที่เกิดกับเด็กเป็นต้น เพราะว่าอะไรทำไมเขาถึงต้องผูกกับตำราแม่ซื้อ คือสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีโรงพยาบาลโยมแล้วนึกภาพฉากภาพ เมื่อเรายังไม่มีโรงพยาบาลเนี่ย การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เด็กพูดไม่ได้ มันร้องอย่างเดียวไม่รู้พูดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยคนโบราณเขาก็เชื่อว่าเกิดจากอิทธิพลจากแม่ซื้อ ในสมัยโบราณเขาจะต้องมีพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งก็คือที่บอกว่าอะไรนะ3 วันลูกผี4 วันลูกคนลูกของใครมารับเอาไป หรือ มีการปั้นรูปเป็นรูปเด็กตุ๊กตาเด็กหลอกแม่ซื้อ เพราะว่ากลัวแม่ซื้อเนี่ยเอาเด็กเอาลูกไปแบบนี้เป็นต้น